สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าของวันแม่นะคะ วันแม่แห่งชาติ 2564 นะคะ วันนี้นะคะเรามีเซอร์ไพรส์คุณแม่นะคะ เดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอีสานนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณแม่ ไปดู จุดจุดจุดนะคะ ที่เป็นของขวัญวันแม่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ค่ะและตอนนี้เรากำลังเดินทางกันนะคะ ซึ่งจะพาแม่ไป รับของขวัญนะคะ ของขวัญวันแม่นะคะ นี่ค่ะคุณนายแม่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ แม่โบกมือนะโบกมือใส่กล่องนะมาโบกมือให้ลูกๆที่เบิ่งคลิปนะ อันนี้นะคะ คุณนายนะคะ ยายรวยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาแม่ไปรับของขวัญวันแม่กันนะคะ ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคม ตรงกับเดือนเกิดของหนูนาพอดีนะคะ ซึ่งหนูนาก็เนี่ยนะคะก็แต่ว่าวันที่เป็นวันเกิดเนี่ยที่ครบรอบวันเกิดเนี่ย จะขึ้นเวรนะคะ จะไม่ได้มาหาแม่มาช่วงนั้น ก็เลย ให้ของขวัญวันแม่ ไปเลยนะคะ ซึ่งปกติหนูนาจะให้ของขวัญวันแม่ถ้าไม่ได้ให้วันที่ 12 สิงหาก็จะให้ 22 สิงหาซึ่งเป็นวันเกิดของหนูนาเนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้แต่ละปีนะคะแบบเดียว ปีนี้เราให้ในวันที่ 12 สิงหานะคะ ให้ก่อนวันเกิดของหนูนา ก็นะคะ ไปดูกัน ยังบ่หูโตได้นั่น เบิ่งสัมภาษณ์เนี่ย ฮู้อยู่ว่าแม่ว่าสิพาไปไสเนี่ย
บ่จักดอก
ว่าจักดอก <laughs> ตัวขึ้นรถมาว่าหันหูได้เนี่ยว่าหันหูตัว
มันเบิ่งป้ายมันแหม ป้าย
ค่ะและตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นภาษากลางสลับภาษาอีสานนะคะ เพราะว่าหนูนาจะใช้ ภาษาอีสานเป็นส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้กำลังพาแม่ไปรับของขวัญ อยู่ในระหว่างการเดินทาง ตอนนี้ถึงบ้านโคกเลาะนี่แม่โรงเรียนบ้านโคกเลาะ ตรงนี้ทางไปยังหูอยู่บ่ นี่ สิไปสอดสายหูอยู่บ่เนี่ย
ไปสอน มันคือมันจังมา
สอดคุ้มค่ำทางไปคุ้มค่ำ
ปีละเที่ยปีละเที่ย
เป็นคนบ่ค่อยไปไส นะคะแม่เป็นคนบ่ค่อยไปไส ตรงนี้เป็นทางเชื่อมระหว่าง อำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะ จะไปอำเภอเขมราฐอำเภอโพไซอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ
โอ้ทางเส้นนี้บ่
แมน
มันก็แม่นแล้วแม่ว่ามันทางแยก
อ๋อ
ทางเส้นนี้มันก็แม่น
ว่าจื่อได้แล้ว นี่ล่ะมองเข้าสิไปก็อยู่ใกล้ๆทางเส้นนี้ล่ะ
แม่ว่ามันทางแยกทางนี้ก็จำได้อยู่นั่นแหละ
ขออภัยในความหน้าสดนะคะวันนี้ เสาแห้งแต่งหนาบ่ทันได้ซ้ำนี้ละคันเสามาก คันเสาหลายได้อาบน้ำอย่างเดียว ค่ะและเราก็มาถึงแล้วนะคะ คะแนนเดี๋ยวจะให้แม่ดูนะคะ นี่นะคะฮู้แล้วบอกว่าของขวัญวันแม่คือหยัง
อืม
<laughs> ก็คือที่แปลงนี้นะคะ ที่ซื้อให้แม่ ดีใจปะ
ดีใจอยู่
เด้อดีใจ <laughs>
ดีใจจังเนาะ
นอกจาก อยากได้หลานแล้วก็สิอยากได้แนวเพิ่นมักก็สิมีดินนี่ล่ะค่ะ กับอันเงินเพิ่นก็มักอยู่ แต่ว่า เพิ่นก็บ่ค่อยใช้ดอกจักเพิ่นสิเอาไปหยังหั้นนะเอาไว้ส่วนมากก็บ่ค่อยเบิดนะคะ ก็สิส่วนมากก็สิ บ่ค่อยได้ใช้หลาย เพราะว่ากับข้าวกับน้ำเพิ่นก็เฮ็ดเอง แต่ว่า นี่ล่ะแนวเพิ่นมักแต่น้อยน้อยพู้นเนาะ บ่มีปานใดเพิ่นก็เลี้ยงงัวเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นก็คลอดไปซื้อหั้นนะเพิ่นมัก แต่กี้บ่มักเดะหนูนั่นบ่มักเพราะว่ารู้สึกว่า เฮ็ดนานี่เมื่อยหลาย เวลาแม่ซื้อพ่อกับแม่อยากได้ที่เพิ่มนี่ ผิดกันเครียดให้เพิ่นเพราะว่าจักเพิ่นสิซื้อไปหยังขี้คร้านน่ะนะเว้าตามประสาคนขี้คร้านซื้อที่หลายก็เฮ็ดนานานแล้วเนาะหมู่เขาแบบว่า ได้ไปเล่นได้นอนเบิ่งโทรทัศน์วันหยุดบ่ได้เบิ่งนำหมู่จักเทื่อเพราะว่า อั่น เมือแต่นาได้เฮ็ดแต่นาแม่พาเฮ็ดนานะส่วนมากบ่ได้เฮ็ดดอกว่าไปกวนเลาซื่อซื่อแต่ว่าเลาสอนให้เมือนานะ แล้วเลาก็สิซื้อที่เลาก็ซื้อนาเก่งขนาดเดะ คุณแม่นี่เรียนจบ ป.4 เนาะพ่อก็จบ ป.4 แต่ว่าพ่อตอนนี้เสียละ ก็อาชีพก็เกษตรกร แต่ว่าผั้นพากันเก็บเงินซื้อที่ได้หั้นนะ ก็จนมาฮอดคุมื้อนี้ล่ะก็มีไว้ให้หนูนาก็มีไว้ให้พี่หนูเล็กพี่ยุทธจนฮอดคุมื้อนี้บัดนี้ เลาก็สิมักจ่มให้หนูนาว่าเป็นหยังคือแบบเก็บเงินบ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ คุมื้อนี้ก็เก็บเงินบ่ได้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเก็บเป็นที่แทนนะคะก็คือตั้งเป้าหมายไว้ว่าปีละแปลงที่จะซื้อเก็บนะคะส่วนมากซื้อมาก็คือขายไปซื้อมาขายไปแต่ว่าจะเก็บไว้ให้มันเป็นเงินยาวนะคะ หรือเขาเอิ้นว่า passive income คือให้มันสร้างมูลค่าในตัวเองก็คือจะบ่ปล่อยง่ายเอาไว้พู้นล่ะให้ทายาทยายรวยพู้นล่ะ บ่ทันได้ทายาทแบบว่ารุ่นต่อไปอยู่นะคะ ก็คือคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านก็คือหนูนาตอนนี้ ซึ่งก็จะครบ 33 ปีแล้วนะคะ อีก 10 วันเนี่ยแหละ <laughs> เขาว่าลูกสาวหลานเจ้า
โอ้ย
<laughs> ระบาดนี้เพิ่นก็อยากได้หลานก็บ่ทันได้ได้เลยนะคะก็ตอนนี้ก็คือซื้อเก็บไว้เพิ่นอยากให้เก็บเงินเนี่ยนะเก็บเป็นเงินสดบ่ได้ก็เลยจะนี่แหละค่ะ เก็บเป็นที่นะคะแท้แดนนะให้เบิ่งข้างนอกเดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน เป็นไดของขวัญวันแม่ โอเคบ่
โอเค
ภูมิใจบ่
ภูมิใจก็ภูมิใจหลายแล้วบ่เคย เกิดมาบ่เคยว่าสิบ่คิดว่าสิมีมื้อนี้บ่คิดว่าสิได้ลูก เป็นผู้เป็นคนแนวนี้
<laughs> แต่น้อยดื้อแห้งปานนั้นบ่
แต่น้อยก็ดื้ออยู่นั่นแหล้วก็บ่คิดว่า ลูกสิได้ เป็นหมอเป็นหยังบ่คิดจักเที่ย บาดมาฮอดบัดนี้ก็ดีใจหลาย ภูมิใจหลาย
ภูมิใจสุคนเนาะเพื่อ
ภูมิใจทุกคน อยากให้ ลูกไปอยู่ไปดนๆอยากอยู่นำลูกไปดนๆนี่แหละจนเฒ่าจนแก่พู้นแหละ ผิดอย่างเดียวแต่ว่าบ่ทันมีหลานนี่
บ่ได้พาพี่หนูเล็กมานำเพราะว่า อันสิเว้าสู่ฟังว่าพี่หนูเล็กอันอยู่ในช่วงยังอยู่ในช่วงกักตัวอยู่นะคะ คือ พี่หนูเล็กอะ ได้รับเชื้อไวรัสโควิด-19 เนาะแล้วก็ได้รับการรักษาจนหายแล้วล่ะกินยาครบแล้ว แต่ว่ามันยังอยู่ในช่วงกักตัวอยู่ ก็เลย อันนั้นเหลืออีก7มื้อก็จะครบแล้วค่ะ ก็เลยบ่ได้พาเอื้อยมานำเนาะ แล้วก็อ้ายก็บ่ได้พามานำเพราะว่ามันต้องมีผู้อยู่เรือนนำผู้หนึ่งก็ให้เพิ่นอยู่เรือนนะคะ ผู้นั้นล่ะเป็นผู้แบบอยู่ให้เพราะว่าครอบครัวก็เหลือกันอยู่ส่ำนี้เพราะว่าพ่อเพิ่นเสียไปแล้วได้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูที่นะคะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ลูกคือกันแหละให้ลูกสุขภาพแข็งแรง
น้ำ ตาพานด้วย
บ่ให้มีโรคมีภัย หายโรคหายภัย
นะคะ นี่นะคะแล้วก็พาคุณแม่ลงมาดูที่แล้วนะคะ ก็กำลังทำการไหว้เจ้าที่นะคะ ตรงนี้มีวิวภูเขาด้วยนะคะ เป็นภูขามนะคะ เป็นภูเขาของอำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะ อยู่ในคำขวัญอำเภอภูขามงามนักประชารักสามัคคีค่ะ
สุขภาพแข็งแรงเศร้าไวๆคือเก่าคือหลัง ให้ร่ำให้รวยอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขึ้น คิดอันใดได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นยืนเอา100 ปี เอาถึง100 ปีบ่
ไปเด้อ
รถสิมาอยู่บัดนี้ จ้า
เกี่ยวกับเจ้าแม่อีกผู้หนึงเพราะว่าซอยอยู่เลี้ยงเขามาขอให้แข็งแรงไวๆเศร้าไวๆกลับมาอยู่นำกันไวๆร่ำรวยร่ำรวยเด้อ แข็งแรงเด้อ ใช่
สายไห้
ยัง พ่อกันนั่งไห้มาเดือน
สิเน่า
เป็นการไหว้กันแบบ
แม่สิเอาหยังมาให้ว่าสิซื้อหมูเบิดมันยัง
ไม่เหมือนทุกปีนะคะ ไม่มีของด้วยนะคะ
กล้วยเอา
พอแต่พี่หนูเล็กให้โอนตังให้นะคะ โอนตังให้แม่เนาะ แต่เราก็จะไหว้กันอยู่นอกรั้วแบบนี้ค่ะ
เอาหยัง
เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุยกับพี่กับแม่ก่อน ต้องคุยไกลๆ ต้องใช้เสียงดังหน่อย
นั่นน่ะน้อยตัวเก่าน่ะมันอยาก
นะคะ สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานนะคะ ขอให้เราผ่านช่วงวิกฤตของโรคร้ายนี้ไปด้วยกันนะคะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ คุณแม่ทุกท่าน